อ่าข้าวผัดเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ข้าวผัดร้อนๆใส่หมูใส่ไข่ ใส่ผัก กะหล่ำปีเยอะๆ มาจ้าทานด้วยกันจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน ข้าวผัดแสนอร่อย แซ่บๆน้ำกันด้วยจ้าเพื่อนๆ มาจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ข้าวผัดแซ่บๆจ้า ผัดเองพี่น้อง ผัดเองกินเอง มีไส้อั่วด้วยนะคะ ไส้อั่ว มีไส้อั่วแซ่บๆด้วยจ้า มาค่ะเพื่อนๆกินด้วยกันนะคะ ข้าวผัด ร้อนๆจ้ะ แค่นี้ก่อนนะคะ